อ๋อ我听不懂
โอ้
สองปัน
ยมไปยูทูบเบอร์ไหม
สบายดีสบายดี
คลิปนี้ทะลุล้านแน่โยม
เออ
เอาเปรี้ยวหวานหรือเปรี้ยวนัว
เปรี้ยวนัวเป็นยังไงทุกคนสบายดี <laughs> สบายดี ว้าว เด็กน้อยมาสบายดีครับ
จะเป็นตลาดมืดอยู่ไหน
เอาอันนี้ไม่มืดเอามืดละ สบายดีหลวงพระ บาง
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
ไอพี่ครับพระธาตุไอภูสีนี่มันขึ้นไกลไหมครับทางขึ้น
ที่ เนี่ยจะเรียก
เดินอ๋อถนนเหรอครับไม่ไกลใช่ไหมครับ
ไกล
<laughs> เดี๋ยวกลับมาอุดหนุนนะ แต่เขาไม่ปิดใช่ไหมครับ
นี่ยังเลยผู้ซี่กัน
อ๋อเนี่ยเหรอครับ อ๋อโอเค <laughs> ขอบคุณครับ
ย่างตามซื้อนี่ แล้วมีขั้นไหนขึ้น
<laughs> thank you นี่นะครับหลวงพระบางช่วงเย็นนะครับประมาณ5 โมง โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็อยู่ทางเข้า พี่ครับอันนี้คือตลาดมืดใช่ไหมครับอ๋อโอเค ขอบคุณครับตลาดมืดนะครับเป็นตลาดกลางคืนเหมือนตลาดนัดwalking street นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่ข้างบนก่อนนะครับเป็นพระธาตุเขาเรียกนะวัดภูสีหรือพระธาตุภูสีนี่แหละครับผมนะฮะเพราะว่าจะเก็บแสงเย็น ขึ้นทางไหนนี่ อันนี้เหรอ ทุกคนครับแปลกมาก พอยิ่งเดินยิ่งขาแบบดีขึ้น <laughs> พี่ครับป้าครับทางขึ้นพระธาตุภูสีขึ้น อ๋อเดินยาวไปเลยใช่ไหม ครับขอบคุณครับ ทุกคนครับเจอทางขึ้นแล้วครับ <laughs> เกือบเลยไปเยอะเลยฮะเหมือนเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับทุกคนต้องรีบขึ้นไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแดดไอแสงจะหมดนะครับผมขอบใจ เดี๋ยวประเมินความไกลก่อนนะว่าไหวน่าจะไหวครับ ที่ลาวนี่คือ จะได้วิวสวยๆนี่ต้องเดิน <laughs> นี่ครับทุกคนทางขึ้นมันจะซิกแซกนะครับสลับเป็นซ้ายขวา คือมันไม่ได้ขึ้นแบบตรงแบบ 100% นะครับ แต่ขึ้นไวๆก็เหนื่อยเอาเรื่อง <laughs> อุ้ยนึกว่าตัวอะไร <laughs> The sun is setting again.
โอเคทุกคนนะครับ ถึงแล้ว <laughs> ก็ได้อยู่ครับ เหนื่อยแต่ว่าก็ ถ้าเทียบกับเมื่อวานคือ คนละเรื่อง <laughs> แต่ชิวๆมีร้านขนมขายนะครับ นี่นะครับเป็น บนภูเขานะครับเขาเรียกว่า ภูสีฮิลหรือพระธาตุภูสีนะครับ ก็ ขึ้นมาได้นะครับผมแต่ว่ากะเวลาดีๆครับทุกคนเพราะว่า ถ้าไม่มายเรื่องคนอยากได้วิวก็โอเคแต่ถ้า sorry ตอนแรกคิดว่ามันจะสามารถแบบนั่งเป็นที่กว้างๆอะไรแต่ไม่ใช่นะครับเป็นที่แบบ เล็กๆนะครับซึ่ง <laughs> ปรากฏว่ามาเวลานี้คือแบบคนเยอะมากนะครับทุกคนแต่ถ้าใครไม่ชอบคนเยอะนี่อาจจะ ต้องมาช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเช้าอะไรก็ว่าไปนะครับผม ฝั่งนี้ได้โอเคตอนนี้นะครับอยู่ที่จุดชมวิว หลวงพระบางนะครับผมที่บริเวณ พระธาตุภูสีนะครับ One two three one two three โอเค ครับโชคดีครับ โอเค ครับไม่เป็นไรครับ น่าจะสู้คิวไม่ไหวครับทุกคน คนเยอะมาก บรรยากาศดีครับผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาเดินรอบๆนะครับ โอเค เนี่ยก็จะเป็นทางเดินแคบๆครับ แต่ว่าของจริงมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนก็ พอเดินได้นะครับถ้าคนไม่เยอะก็คือตรงนี้ <laughs> อย่างเดียวนะครับ Great ก็คนเยอะก็แปลว่าดี นะครับผม คนเยอะมาก นะครับฝั่งนี้ก็เป็นขนมนะครับผมโอเคนะครับ ก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเอง เนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือน วิหารนะครับแล้วก็ข้างบนรอบๆนะครับเนี่ยทางที่เราขึ้นมานะครับก็จะมีร้านขายน้ำนะครับอยู่ตรงนี้ มองเห็นไหมเนี่ยต้องซื้อครับขึ้นมาแล้วต้องซื้อนะฮะ ไม่ซื้อก็ไม่ไหว <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยว แวะไหว้พระสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงไป ด้านล่างนะครับ
A few moments later.
<laughs> ตอนนี้มากราบพระเรียบร้อยนะครับทุกคน นั่งพักแป๊บหนึ่งครับโอ้ย
สิล็อกแล้วนี่ มันบ่ คือละคือละมีที่เจอ
ท่านอยู่ข้างบนนี่เหรอครับอ๋อ
มาเที่ยวคือกัน
นึกว่าอยู่ข้างบน มาจากไหนครับ
มาแต่12ปันนา
อ๋อจีนเหรอครับเขาพูดคล้ายๆไทยใช่ไหมครับ
เนี่ย ไทยลื้อเขาอยากให้ โยมไปถ่ายรูปให้หน่อย
ได้ครับ
เอามาดาวมาดาวผมเป็นไทยไปดาว
อ๋อมาด้วยกันใช่ไหมครับ โฟโต้พายเจ้า
拍照
พายเจ้ามา
抖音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 
อ่ะเกยบอกเกยบอก
那个我的了。
เกยเกยเขาพูดจีนหรือพูดไทยครับ พูดลาว三个人
三个人一起找。
อ่ะ三个人
还有一点。
เอ้า
拍完嘛，拍完嘛。
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคือกดเฉยๆอ๋อ
มาชนะกันนะเขา
เอ้า เราลองดู
你照相不得，哦，你照了。
อ๋อคือถ่ายเป็น TikTok 抖音
抖音对，抖音抖音。啊，你照
是我说要拿那个抖音拍照更好看。
我听不懂我听不懂
听不懂吗？
ไม่ตัว
听啊ใช่ใช่เหวินตงพูดไทยก็ได้ครับ
我个的也听不懂泰国话。哦，走，我没钱了，โอ้ยไอ้ลูกเจ้าเจ๊กูอยู่กัน
แต่ว่าอู้เมืองได้
เออเจ้าเจ้าเสียง
เจ้า
ตีกับเดียวเดินเออตีกับเดียวเดินโอ้
แป๊บนึงได้ไหมพี่แป๊บนึง กดเฉยๆใช่ไหมครับ
กำเดียวเจ้ากำเดียว
กำเดียว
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 เดียว
กดแล้วเมื่อกี้
สวย
พระถ่ายไม่ได้ว่าเขาไม่ให้ถ่าย
เดียวเดิน
อีอี
อี
这个吗
哦，这个点就可以了。
อ่า
เขาอยากให้ถ่ายแนวตั้ง
อ๋อโอเค มันสามคนนะเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคโอเค
ผมเป็นช่างภาพนะอีเออซาอย่างนี้เหรอครับ
哦，对了对了，哦，对了对了，
กำเดียวกำเดียว
对了。
ว้าวลาว12
โยมเป็นยูทูบเบอร์ไหม
สอง
โยมเป็นยูทูบเบอร์ไหม ได้ไหม
เพิ่งเริ่มครับ
ขอให้ปัง
ได้ขอบคุณครับ ท่านอวยพรนะ แต่พูดไทยชัดมากเลยครับ พระเรียนที่ไหนครับผมว่าเรียนภาษาไทยที่ไหน
ไม่ได้เรียน
ดูทีวีอะไรครับ พูดชัดมาก แต่ว่าวลาวก็ได้ว่าวจีนก็ได้
อีเดียนเตียนช่วงนี้
ปิดแล้วใช่ไหมพี่ ลาว
โชคดีครับ
โชคดี
คือละมาคือละมา
เขามาพระแล้วก็โยมเขามาจาก12ปันนานะครับ จริงๆเป็นผมอยากไปที่12ปันนาเหมือนกันนะครับ我想去西双版纳
哦，这是你没去吗？没去过吗？
没去过。啊，我去过昆明。
昆明我
对。
去嘛，太漂亮，西双版纳。
太漂啊。
โอเคโอเค
漂亮了，去算吧。
อ๋อ很漂亮โอเค
如果你要去是4月份去吗？13号就泼水节了。
อ่าโอเค
4月13号去，
四月เดือน
13号。
4月
10
เดือน 4เดือน4 10
เดือน เดือนเดือนสี
อ๋อเดือนสี่
เดือน4 โอ้10
หอเดือนสีหอเดือนหกไต
สงกรานต์สงกรานต์
อ๋อสงกรานต์
เออ
สงกรานต์
อ่าโอเค
10เขาเสีย 12 15
น้ำสันน้ำ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
สงกรานต์
เออ
สงกรานต์ที่
16เขานี่โพสุเจ
สงกรานต์ที่จีนสนุก
สิเร็วเข้าโพสุเจ
อ่าโอเคครับ
เมื่อเนอะ
เรามีคนแปลนะ
สงกรานต์ที่จีนสนุก
ครับ
เพราะว่า มาเขาจะเล่น
สบายดีสบายดีขอบใจหลาย
เขาจะเล่น เหมือนกันจะเล่นเหมือนกันกับที่ไทยกับที่ลาว
ครับ เดือนสี่เดือนเมษา
ใช่ใช่เมษาที่12
ครับ
13
ได้ครับ โอเคมีโอกาสเดี๋ยวไปนะครับอยู่วัดไหนนะครับท่าน
โอ้
วัดชื่ออะไรนะครับ
วัดเชียงกก
เชียงกก
ครับ
ได้เดี๋ยวแวะไปหา <laughs> ครับ
ไปไปไป
โอเคสวัสดีครับ
คลิปนี้ทะลุล้านแน่โยมคลิปนี้ทะลุล้านแน่โยม
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ อ๋อทุกคนครับก็ Oh my goodness เดี๋ยวพาทุกคนมา ดูที่ ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมพอดีตอนนี้คน ซาซาแล้วนะครับสบายดีหลวงพระบาง <laughs> ตอนแรกกะจะมา นั่งชิลๆ <laughs> ปรากฏว่านั่งแอคไม่ได้เลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรา ไป ข้างล่าง ดีกว่าครับทุกคน ครับเพราะว่ามันมืดละนะครับทุกคนครับข้างบนนี้มันไม่ใช่วัดนะครับก็จะไม่มีพระนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นพระมาผมก็เลยคิดว่า เขามาสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทักแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะครับทุกคน
A few moments later.
สบายดีทุกคนนะครับตอนนี้ผมลงมาจากไอ้ข้างบนแล้วนะครับผม นะครับก็มืดอีกเช่นเคยครับผมนะ <laughs> ก็พอลงมาเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะเป็น ตลาดมืดนะครับที่เราขึ้นไปเมื่อตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปต้นทางก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมานะฮะ ครับผมทุกคน ได้ขอบคุณครับ ไอ ตรงตลาดมืดหรือ Walking Street ที่หลวงพระบางเนี่ยมันจะใหญ่กว่าที่วังเวียงมากนะครับ ก็คือ ของเยอะมาก แต่ว่าของมันจะเป็นพวกเสื้อกางเกงช้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนครับเราจะบอกว่าเดี๋ยวผมต้องซื้อตัวหนึ่งไอ้กางเกงช้างที่ทุกคนเห็นในคลิปแรกๆนะครับ ก็คือ เป้ามันขาดเรียบร้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องซื้อใหม่ โอเค เราก็เดินกับมอเตอร์ไซค์ได้ มาล่าเหรอครับอ๋อครับ อ๋อมีขนมครกนะครับผม กางเกงช้างนี่เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้70,000กีบ เจ้าน่ะนุ่งอันนี้ก็ได้แล้ว
อ๋อไซส์กลางนะครับอ๋อใหญ่เกิน
คนประมาณ100 โลก็นุ่งได้
70,000เหรอครับอันนี้ โอ้โหยังไม่ถึงครับ
เนาะอันนี้นุ่งได้
เกือบแล้วครับตอนนี้
อันนี้เป็นฟรีไซส์นุ่งได้หมด
60,000 60,000ได้ไหม
แม่จะบ่ได้กำไรจากกีบ
<laughs>
เจ้าจักตัว
ตัวเดียว
เอาปัน
60,000นะ
ปันให้เจ้านุ่งได้
<laughs> ขอบคุณครับ 50,000แล้วก็
10,000
หมื่นโอ้เป็นตัวเป็นหมื่นเลยเนี่ย <laughs> นี่เหรอครับ
นี่ เจ้า
<laughs> ขอบคุณครับ
50,000เงินลาวเลยกินข้าวฟรี
ใช่ <laughs> เงินไทย
50,000 เงินไทยนี่ไปเอารถใหญ่ดิ
<laughs> ใช่โอเคขอบคุณนะครับขอบใจครับ
ปันให้นุ่งได้เด้อดิ
ครับ <laughs> นี่ใครตามมาซื้อได้นะครับ <laughs> พี่เขาลดให้นะ
นี่ราคาเป็นกันเอง
ใครมาซื้อได้นะครับผมที่หลวงพระบางตลาดมืดตลาดมืดนี่แปลว่าอะไรพี่มืด
นั่นนี่ไปเพิ่นมันจะแม่นตลาดมืดหมดแหละ
เอาอันนี้ไม่มืดนี่มืดยังครับเอามืดละ
ต
<laughs> ตลาดมืดคือ
ลาดมื้อคืน
อ๋อตลาดมืดคือกลางคืนนึกว่าปิดไฟเลยไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณครับ
เจ้า
เจ้า
ตลาดกลางคืน
โอเค
บ่แม่นตลาดมืด
นึกว่ามืดไม่มีไฟ <laughs> ครับครับ
มีไฟมีแสงสว่าง
ครับขอบคุณครับเราหาข้อมูลมาแล้วแหละครับแต่ว่า หยอกหยอกพี่เขานะฮะกาแฟดาวเอิ้นดาวก็ได้ เนี่ยมีทุกภาษาเลยนะครับ ดาว coffee คนขายหายครับตอนนี้ <laughs> ตั้งแต่ท้ายตลาดมา ถึงกลางตลาดนี่ก็เป็นเสื้อผ้าครับพวกงานหัตถกรรมอะครับ เยอะมากทุกคน sorry <laughs> ใช่แต่ว่าไอ อาหารไม่มีนะครับ sorry แต่เราหิวข้าวมากๆนะครับตอนนี้ sorry ทุกคนครับเพื่ออาหารของเรานะครับ sorry ต้องโทษครับ ต้องใช้ skill นิดนึงนะครับในการ เดิน sorry ส่วนมากจะโทษทีครับส่วนมากจะเป็นต่างชาตินะครับที่นี่เอเชียจะเยอะกว่า ฝรั่งนะครับแต่ถ้าเป็นที่วังเวียงเมื่อวานเนี่ยคือฝรั่งมาเต็มครับจัดเต็มเด็กน้อย เด็กน้อยก็เยอะครับทุกคน โอ้แบตผมจะหมดแล้วครับอันนี้คือผมเดินเร็วกว่าปกติครับทุกคนตรงไหนมีข้าวกินเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวถ้าผมเจอร้านข้าวเดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายใหม่นะครับอ๋อเจอแล้วเจอแล้วทุกคน <laughs> อยู่นี่ โอ้มันอยู่โซนนี้ สวนกาด สวนลาดแลง คือตรงนี้มันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบ ที่ขายอาหารครับคนมันเยอะมากคือเราต้องหาที่นั่งอะครับมี ส้มตำมีหมดนะครับประเด็นคือจะหาโต๊ะได้ยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวขอนั่งแป๊บนึงนะครับทุกคน ตอนนี้请你可以请坐
谢谢谢谢。
น่าจะ ต้องแย่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ <laughs> กับข้าวแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับทุกคน เป็นอาหารจีนเหรอครับอันนี้
เจ้า มันแต่ว่าลาวเขามาปรุงใหม่เจ้า
ลาวผสมจีนโอเค เดี๋ยวรอคิวเนาะ
เจ้า
ครับผมเขาบอกว่าเป็นอาหาร จีนนะครับแต่ว่า รสชาติแบบหลวงพระบางลาวนะครับคนเยอะมากนะครับร้านนี้คนเยอะแปลว่าอร่อย <laughs> ผมคิวที่1 2 3คิวที่3นะครับสี่ครับสี่ จริงๆผมเป็นคนชอบกินอาหารจีนพวกหม่าล่าพวกหม่าล่าทังอะไรเงี้ยครับคือชอบกิน นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ลองคือตำหลวงพระบางนะครับน่าจะลองพรุ่งนี้60,000 60,000เขาชั่งน้ำหนักแล้วนะครับประมาณ60,000นะครับ ก็100,000มันประมาณ150ก็ น่าจะประมาณ90 100ประมาณเนี้ยครับ
ไอ้เอาเผ็ดบ่
เอากลางๆครับ
เอาเปรี้ยวหวานหรือเปรี้ยวนัว
เปรี้ยวนัวครับ เปรี้ยวนัวเป็นยังไงทุกคน ชิมเหรอครับอ๋อโอเคแล้วครับ ฮะ กินนี่ครับรสชาติเป็นแบบจีนๆเลยครับทุกคน เรามาคืนนะ
ขอบใจเจ้า
ขอบใจ อุปกรณ์เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวผมพาไป หาที่นั่งก่อนโอ้สบายดี <laughs> สบายดี ว้าว เด็กหน่อยมาสบายดีครับ เดี๋ยวผมต้องหาที่นั่งก่อนนะครับเนี่ยตอนเนี้ย หายากมาก ขอนั่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชิญเลยครับ โชคดีขอบคุณครับ หาโต๊ะยากมาก
อันนี้ร้านไหนคะ
ร้าน เนี่ยครับ เป็นอาหารคล้ายๆหม่าล่าครับพี่
ที่เป็นไม้ๆเหรอครับ
ใช่ครับ อร่อยอร่อยชิมแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ เอาน้ำเย็นขวดหนึ่งครับเท่าไหร่ครับ 10,000ขอบใจ อืม ทุกคนครับ อร่อยมาก so good อืม ทุกคนครับอร่อยมาก ทุกคนครับผมแนะนำร้านนี้นะครับผมถ้าใครมาที่ หลวงพระบางนะครับมันจะชื่อร้านว่ายำจิ้น เหมือนยำเนื้อครับผมแต่ว่าอร่อยมาก
A few moments later.
น้ำก้อนใช่หรอ น้ำก้อนใช่หรอ
น้ำก้อนคือน้ำแข็ง
โดยน้ำแข็งนั่นแหละ
ใส่ครับใส่ครับ ตอนเช้าที่เขาตักบาตรนี่ตรงไหนครับประมาณกี่โมงอะครับโอ้
5 โมงครึ่ง 6 โมง
<laughs> ไม่น่าจะทัน เช้ามาก
เช้า
<laughs> ไอตาดกวางสีนี่ไกลไหมครับพี่
แต่ว่าเขาเคยชินแล้วมันก็คือว่าไกล แต่คนแบบคือนักท่องเที่ยวคือว่าไกล
ขอบคุณครับ
เจ้าขอบใจหลายเจ้า
ขอบใจครับครับ
เที่ยวมันม่วนเจ้า
แตงโมอีกแล้วครับทุกคน ทุกคนครับ โอ้ย
โอ้เมืองหลวงพระบาง เจ้ายังสบายดีบ่ หลายปีจึงได้มาพ้อ ดนนานหนอเฮาจึงได้พบกัน พ่อแม่พี่ป้าน้าอาเฮาเดนาอยู่กะเสริมสำลาน ปู่เยอะย่าเยอะมิ่งมัน สายน้ำขานสบายสบายบ่นา โอ้เสียงทองล้านสา